อ๋อจอนนี่ จอนนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่เบิร์ด จอนนี่ สวัสดีครับผมชื่อจอนนี่เบิร์ด นั่นเลย ทักทายคนดูหน่อย บอกชื่อตัวเองชื่ออะไร ชื่อจอนนี่ น้องชื่อจอนนี่ครับน้องบอกแล้ว เร็วสวัสดีครับเร็ว ใส่ก้ม ใส่ก้ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอคู่ครับมันร้องหาคู่ เดี๋ยวนี้ นี่สวัสดีครับ เร็ว เจอคู่แล้วไม่อยากคุยแล้วนะ เร็ว นี่ ดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ จอนนี่ไม่อยากคุยแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ